สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์วันนี้ดีไซน์จะมาทำอะไรคะ
มาหาหมอฟัน
มาหาหมอฟันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาตรวจฟันตามนัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาหาหมอฟันทำไมเอ่ย
ปรึกษาหมอเรื่องจัดฟันอีกแล้ว
ปรึก <laughs> ใช่ แต่ว่าเราย้ายที่เราเปลี่ยนคลินิกใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เราจะมาปรึกษาคลินิกใหม่นะคะ ทุกคนมาปรึกษาเรื่องการจัดฟันดัดฟันอะไรเงี้ย ที่เก่าเราบอกว่าดัดได้แล้ว เพราะว่าฟันน้ำนมหลุดหมดแล้ว แต่ว่าดีไซน์ไม่อยากดัดที่เก่าเพราะว่าอะไรคะ
ใช่ สียางน้อย
<laughs> แล้วเผอิญว่าที่เนี่ยสียางมันมีเยอะกว่าใช่ไหม เราก็เลยจะเปลี่ยนมาดัดที่นี่นะ แต่ก่อนที่เราจะดัดอะเราก็ต้องให้หมอดูฟันตรวจฟันอะไรก่อนใช่ไหมเอ็กซเรย์ก่อนเนาะไป เดี๋ยวเราไปกันก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีคิวว่างหรือเปล่าจะได้ตรวจหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีคิวก็ไปนัดคิวไว้ก่อนเนาะไปไปกัน ดีไซน์ได้คิวด้วยดีใจไหม <laughs> ได้คิวนะคะทุกคนแต่ที่แน่ๆนี่เรามาเจอนี่อุ้ยกล่องเท่าไหร่ไหมห้าร้อยบาท ถูกกว่าที่หนูซื้อมาอีก
เอาหนึ่งกล่อง
<laughs> ไม่พอเราเอ็กซเรย์ฟันใช่ไหมคะ เอ็กซเรย์ดูรากฟัน เอ็กซเรย์เสร็จแล้วเป็นไง เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมโอเคปะไปรอ ฟังคุณหมอ ออกมาแล้วสรุปว่ายังไงคะ ยิ้มแป้นเชียร์ว่าไง
ได้จัด ได้จัดตอนปิดเทอม
ใช่ก็คือคุณหมอบอกว่า รากฟันข้างบนกับข้างล่างด้านหน้ายาวสุดแล้ว
สี่ซี่หน้าเหรอ
ใช่ ก็คือสามารถติดเหล็กได้เลย แต่ว่าด้านข้างมันยังยาวไม่สุด
ที่จริงติดวันนี้ได้เลย แต่ว่ามันเจ็บ
ใช่
ก็เลยเปิดเทอมหนูก็เลยไม่อยากติด
ใช่ ใช่ เพราะว่าอาจจะเจ็บสามวัน เจ็บอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่คนใช่ไหม ก็คือไม่เท่ากันแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยคือไปโรงเรียนไงแม่กลัวไม่สะดวกแบบว่า ไปกินข้าวเที่ยงที่โรงเรียนคือดีไซน์กินกินข้าวเที่ยงที่โรงเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอาหารของโรงเรียนอ่ะ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรมาให้กินใช่ไหมล่ะ
บางวันก็เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำเงี้ยว
เออแล้วที่บางทีบางวันก็อาจจะเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันจะไม่สะดวกไงแล้วแบบจะห่อข้าวต้มห่อโจ๊กไปทุกวันก็แบบไม่สะดวกก็เลยรอปิดเทอมแล้วค่อยมาติดเครื่องมือดีกว่าแต่ว่าก่อนติดก็จะมีอุดฟันกับอะไรนะเมื่อกี้อุดฟันกับอะไรนะ
ข้าวผัด ฟอกฟลูออไรด์ทำความสะอาดฟัน
เอ่ออีกอย่างนะใช่แค่นั้นใช่ไม่ไม่ต้องถอนฟันแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้ายังไม่ดัดตอนเนี้ยก็คือต้องรออีกกี่ปี
หินปูน สามปี
สามปีใช่เพราะว่าด้าน
ถ้าจะดัดเต็มปากแล้วก็ต้องถอนฟัน
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าด้านข้างอะรากมันยังไม่สุดรากฟันมันยังขึ้นมาไม่สุด แต่ด้านหน้ามันสุดแล้วตรงสี่ซี่ด้านหน้ามันสุดแล้วก็เลยดัดได้สี่ซี่หน้าก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ด้านข้างก็รออีกสามปีค่อยติดเครื่องมือเพิ่มรอให้รากฟันมันยาวให้สุด คุณหมอว่าถ้าอยากดัดก็ดัดได้เลยเพราะว่าแบบข้างหน้ามันจะได้ไหนดูสิฟันข้างหน้ามันจะได้เรียงมันจะได้สวยเลยใช่แล้วก็ยังไม่ต้องถอนรอโตกว่านี้ค่อยถอนโอเค
ถ้าตอนนี้ปิดเทอมก็ติดได้เลย
ก็ใช่อย่างสมมุติวันพรุ่งนี้ปิดเทอมพรุ่งนี้หนูก็มาติดเหล็กได้เลย ไม่ต้องถอนฟันแล้วแค่อุดฟันอะไรเฉยๆ
พรุ่งนี้ปิดเทอม
ดีใจไหม <laughs> ดีใจไหม โอเคไปกลับบ้านสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนนี่ปิดเทอมตุลาดีไซน์ก็จะมาดัดฟันแล้วนะใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงรอติดตามได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ บ๊ายบายไปที่ห้องตุลาเดี๋ยวหนูถามครู